มื้อนี้เขาไปเลาะป่าอีกเลยเด้อไปหาของกินในป่าเนาะ แต่ว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนแล้วบ่ฮู้ว่า ไปสิมีตัวฮอได้ยิงบ่ เดี๋ยวนี้เข้าไปเลาะป่านี่ซับพอไปยิง ตัวกันล้อแหละพี่น้องเอ้ย คิดก่อนเนี่ยเขาไปล่าตัวหมูป่าเนาะบ่ได้ยิงตัวฮอแต่ว่าคลิปนี้เขาสิ ซับพอไป ยิงแต่ตัวฮอเนาะอย่างเดียว ว้ามีฝนโพดเนี่ย บ่ฮู้ว่ากะล้อสิออกอยู่บ่พี่น้องเอ้ย อากาศจะเริ่มเปลี่ยนแล้วหนาวนิดนึงเลยเด้อ สุดยอดเลยธรรมชาติเนี่ย นะเราสิย่างจุดนี้ไปประมาณ สองชั่วโมงหรือว่าสามชั่วโมงเนี่ยจึงฮอดนะเราใช้เวลาเดินทางมา ฮอดจุดนี้เนาะ สามชั่วโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวนี้เราสิเอา เครื่องเมียงนี้นะ เมียนบนเก่านี่แหละของพี่น้องเรา ที่เขามายิงกระลอเนาะ พวกนายพันมานอนที่นี่ แล้วเราสิ เมียงเครื่องนี้เราสิไปยิงกระลอแล้ว นี่พี่ซีจะ ตามห้อยเดี๋ยวนี้ขึ้นไปทางพูนเนาะ ติดตามเบิ่งไปเนาะว่าสิมีตัวฮอได้ยิงบ่ เดี๋ยวนี้ใกล้จะมืดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณสี่โมงแล้วเดี๋ยวนี้นะไป ติดตามเบิ่งไปเด้อ ป้าพี่น้องมาฮอดบนนี้เนาะ เห็นหมูป่าไต่พี่น้อง หัวหมูป่านะตรงนี้ อันนี้จะเป็น นี่หัวหมูป่า ประมาณสามสี่สามกำมือนี่แหละ หัวหมูป่าไต่อยู่ใน นี่แบบนี้ น่าจะไต่แบบนี้นะ เดี๋ยวนี้เอากินเหม็นนิดนึง อยู่บ่ได้แล้ว พี่น้องเนาะมาฮอดบนนี้เนาะ พี่ซีจะ มีเต็นนิดน้อยๆให้พี่น้อง เบิ่งเนาะ ถ้าว่าเรามาฮอดแบบนี้เนาะ มาฮอดป่าแบบนี้เนาะเฮาสิรู้ว่าจะมีตัวกระรอกหรือว่าจะมีตัวฮ้อ ให้พี่น้องเอา ใบตัวนี้ ใบไม่หยังก็ได้เนาะ ลักษณะนี้เนาะ เฮ็ดจังนี้เนาะ เวียนเวียนหมุนไปหมุนมาเนาะ จะเฮ็ดให้กระรอกมันตื่นเนาะเฮาสิรู้ว่ามีกระรอกบ่บ่มีเนาะเดี๋ยวพี่สิสิสอนให้ตั้งกล้องให้เบิ่งเนาะ เห็นบ่เห็นบ่เสียงกระรอกนะ สองสามสี่ตัวนี่ เดี๋ยวพี่ซีจะเข้าไปเนาะ ถ้าว่าเขาเฮ็ดแบบนี้เนาะเขาจะรู้ว่ากระรอกอยู่บนใดเนาะ เดี๋ยวพี่ซีจะเข้าไป เบิ่งว่าจะมีเนาะติดตามเบิ่งไปนะพี่น้องเนาะ เอาสิลุ้นนำกันเด้อไป นี่อยู่แถวนี้นี่นี่ กระรอกนะพี่น้อง ป้าเสียดายสุดเนาะ กำลังเข้าไปแล้ว ฝนก็เลยตกลงมาแล้ว ป้าเสียดายสุดก็เลยบ่เห็นกระรอกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าส่วนนี้ลำบากเนาะ มีแต่ฝน ถ้าว่าฝนตกแบบนี้เนาะอ่าบ่เห็นกระรอกออกแล้วพี่น้องเอ้ย เสียดายเสียดาย นี่ฝนตกลงมาแล้ว ป้าโธ่ เมื่อกี้นะเมื่อกี้พี่เสียเอาใบพัดแถวนี้เสียงกระโลสองสามตัวห้องแถวนี้แหละแล้วไปสีเข้ามาเนาะ ก็เลยฝนตกแล้วบ่เห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวสิ ลงไปแล้ว อ๋อพี่น้องเอ้ย คืนนี้เนาะ ฝนฝนตกแล้วก็ มีฟ้าห้องหน่อยหนึ่ง ฟ้าห้องเนาะจะเห็นให้ ตัวห้องอาบออกแล้ว คืนนี้อาจจะบ่มีหยังกินนะกินแต่ ปีกก้อยเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ป้า มื้ออื่นเช้าเนาะถ้าว่ามื้ออื่นเช้านี่ฝนบ่ ฝนบ่ตกนี่เฮาสิ มายิงใหม่เนาะ เฮาสิไปอยู่บนนอนแล้ว คืนนี้เฮาจะต้องกินเต ปีกก้อยแหละพี่น้องเอ้ย ว่าแม่เหรอ
Chúng chúng sắp lơ chúng ta có vô mà. Ui. Đẹp nữa. Cho có một thầy khi gọi trong luôn. Cái bối kiểu đấy của nó.
สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้านี้ บ่ฮู้ว่า ถ้าว่าบ่ได้ออกนี่เราก็ เสียงกระโลดเด้อพี่น้อง เบิ่งบ่เห็นเลย เบิ่งบ่เห็นเลยเนาะ เห็นแต่ เนาะเมื่อกี้พีซีอยู่ทางพ้นเนาะ ยิงมา ยิงตัวห่อแถวนี้แหละ นี่แถวนี้ ตกลงมาแล้วไปเอาสิไปเก็บมันกันมา ไปเบิ่งแถวเมื่อกี้พีซียิงเนาะ ว่าสิ ถึกอยู่บ่ตรงกะล้อนี่เนาะ โอ้น่าจะกิน หมักไม้นี่แหละเป็นอยู่ นี่ น่าจะกินตัวนี้แหละ ตอนเช้าเนาะตอนเช้าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะสภาพจะเป็นตอนเช้าโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวหอตัวหอ ตัวกะโหล นี่ บ่หัวเมียง โอ้ถึก ตัวหอเนาะ เมื่อกี้อยู่แถวนี้แหละ ใหญ่อยู่ตัวนี้นะใหญ่อยู่ แถวนี้อาจจะมีตัวเดียวนี่มากินเนี่ยเนาะ มีแต่ตัวเดียว น่าจะมีแต่ตัวเดียวมาเนาะ กินทั้งทึงนี้ เดี๋ยวสินั่งเฝ้าอีกนึงหนึ่งว่าสิมีตัวใหม่เข้ามาอีกบ่ ได้ตัวเดียว มื้อเช้านี้เนาะยิงได้แต่ตัวฮอตัวเดียว ก็เลยเอา อันนี้ ต้นไม้นี่แหละเอาไปเสริมอีกเนาะ เอาตัวใหญ่ๆสันนี้แหละพี่น้อง เอาไปใส่กระรอกกินนี่โอ้สุดยอดเลย เนี่ยแต่ว่าเวลาเราเอานี่ต้องระวังหนามตัวนี้เด้อถึกมือนี่ เอาตัวนี้ไปใส่เติมกระรอกเนาะจึงพอกินเนาะ มื้อเช้านี้เนาะได้แต่ตัวฮ้อแล้วก็ ต้นไวนี่เนาะ ต้นไวนี้ เอาไปเฮ็ดกินเนาะเฮ็ดกินปนกับกะลอกิน แต่ว่าประมาณนี้น่าจะพอกินแล้วพออินแล้ว ตัวนี้ตัว ตัวนี้เนาะสามารถกินดิบได้เนาะ นี่ตัวนี้เนาะ อืม กินตัวอ่อนมันแซ่บ ไปเฮาสิไปอยู่ บนเพราะเนาะเฮาสิเฮ็ด กะลอกับต้นใบนี้กินเหมือนกันเนาะ
都没多了。
อืม เจอหมอตัวน้อง
那不过就好像倒这些有个路用嘛，倒是这样呀。nó nó nó này nó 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 hấp rồi. Nó ra tôi giống bự thôi.
พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เฮาสิย้ายไป นอนบนไม้แล้ว บนนี้บ่ค่อยมีกะลอแล้วเนาะ ย้อนว่าพี่น้องเฮามานอนก่อนแล้วเขายิงกะลอหมดแล้วเฮาสิ ไปยิงบนไม้ เฮาสิมันไปนอนอีก สองเวสองวันตื่มเนาะให้ค่อย ค่อยสิกลับบ้าน แถวนี้อ่ะบ่มีแล้ว นี่ ที่นอนของเฮาสิเป็นแบบนี้ เฮาสิย่างตัวนี้ไปเติมอีกเนาะ เฮาสิไปนอนบนไม้ ให้พี่น้องติดตามเบิ่ง อี พี ต่อไปเนาะ ว่าสิ คลิปต่อไปเนาะเฮาสิ ลากได้ตัวกระรอกอีกเทิมเพิ่นเติมบ่ถ้าว่าได้ สองสามตัวเติมเนาะเฮาสิไปแบ่งให้ ครอบครัวได้กินนำกันเนาะ ติดตามเบิ่งไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละให้พี่ขอให้พี่น้องติดตาม เป็นกำลังใจช่อง พี ซี ทำคลิปต่อๆไปเนาะ อ้าวบายพี่น้องเอ้ย